สวัสดีครับอยู่กับช่องของผมเองนะครับ มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu D-Max ตัว Platinum นะครับ ตัวนี้เป็นแคปเตี้ยนะครับผมสำหรับคนที่ทำมาหากินนะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ รถปี 2009 ก็ถือว่าไม่เก่ามากนะครับ กับราคาแสนกว่าบาทนะครับ คันนี้เปิดราคาแสนกว่าบาทนะครับ ราคาดีมากนะครับ ตัวนี้ได้ D-Max ตัว Platinum นะครับข้าวหลามตัด นี่สวยๆเลยนะครับคันนี้ จัดทรงลงล้อให้นะครับผมนี่โหลดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ท่อให้1เส้นนะครับ เสียงเพราะๆไม่ดังนะครับ ไม่ได้ถอดแคทออก 255 50 R18 นะครับยางก็ถือว่าใช้งานได้ครับผม ยางน่าจะปี 23 นะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลย นี่ครับภายในก็ประมาณนี้ไม่ซูมนะครับภายใน มีเบาะนี้ขาดนิดนึงก็ตามการใช้งานนะครับ รถเกือบ 20 ปียังไม่ถึงนะครับ นี่มือหมุนนะครับอนาล็อกสุดๆครับผม ขับไปเลยครับไม่กลัวน้ำคันนี้ นี่ภายในประมาณนี้เลยนะครับ นี่มีจออะไรมาให้นะครับเอ้ยมีซีดีให้ถือว่าของดีนะภายในเลี่ยมๆเบาะคนขับเอ้ยเบาะข้างไม่มีขาดนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่สวยๆอยู่พร้อมใช้งานคันนี้แอร์เย็น สตาร์ทติดง่ายนะครับ มีวัดรอบใช้งานได้ปกติเกียร์ธรรมดา ความเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับแอร์เย็น liner มีให้นะครับ พร้อมใช้งาน มีท่อนิดหน่อยนะครับ สีสันประมาณนี้มีรอยบ้างตามการใช้งาน แต่ว่าสวยอยู่นะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งแล้วกัน นี่ฝั่งนี้โอเคเลยนะครับภายในสวย ไม่โทรมนะครับ ไม่โทรมมาดูห้องเครื่อง นี่ครับฝาก็เป็นฝาเงินนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแพลตินัมนะครับ แล้วก็ปลั๊กข้างนะครับ เป็นตัวปลั๊กข้างและไม่ใช่ปลั๊กหน้านะครับ เป็นตัวใหม่แล้ว น้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดัน แล้วเครื่องพ่นไหม ไม่พ่นนะครับผมไม่พ่นเครื่องแน่นๆอยู่นะครับกาวเดิม เครื่องอันนี้กาวเดิมนะครับนี่หน้าเดิมด้วย ทางไกลสบายคันนี้พร้อมใช้งานกับราคา 125,000 บาท 125,000 บาทนะครับ สีก็มีรอยบ้างตามการใช้งาน แต่ว่าสภาพก็พร้อมใช้นะครับผม ใครสนใจ 0926500292 นะครับ รถอยู่ที่101นะครับผม ราคาแสนกว่าบาท ได้ขับ D-Max ข้าวหลามตัดครับผม คันนี้เอาไปเลยครับ ขอบคุณครับ